สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นนะคะ ใจจะพาไปดูวันที่ สิบสอง ค่ะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ สิบสอง นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ เก้า และ แปด เนาะรอบเช้า มา สาม สี่ หก สาม สาม นะคะ ทุกคนหลุดพี่น้อง หลุดเบิดนะคะ ทุกคนค่ะ รอบบ่ายให้ศูนย์และเก้ามา เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ทุกคนเด่นมา ศูนย์ สอง เด้งเข้าคู่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ คู่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเนาะค่ะทุกคน ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เนาะค่ะทุกคนค่ะมาตกกลับทั้งสองคู่เลยพี่น้อง ศูนย์มาสองเด้งนะคะสักคนสำหรับนิเคอิ vip เนาะพี่น้อง มีมือเข่ากับมีมือหลุดพี่น้องค่ะทำใจได้ก็ตามต่อทำใจไม่ได้ก็ผ่านพี่น้อง ง่ายๆเนาะค่ะทุกคนสำหรับวันที่ สิบสาม นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้หนึ่งและศูนย์พี่น้อง มาดูความน่าจะเป็นนะคะ หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้านะคะทุกคน หก ค่ะพี่น้อง หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก แปด แปด หก หก สาม สาม หก หก เก้า เก้า หก หก เจ็ด เจ็ด หก นะคะ ห้า หก หก ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า แปด แปด ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้องมาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะ เอฟ ซี ขาหนึ่งศูนย์หกห้านะคะ หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์หกกับห้ารอบบ่ายนะคะหกหนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์ศูนย์หก ห้าหกหกห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสามและแปดเนาะพี่น้องวันอังคารนะคะเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ตัวเด่นรอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็น หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะ ศูนย์ค่ะศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะ หกกับห้าและสามกับแปดเป็นหก หกสามสามหกหกแปดแปดหก นะคะทุกคน ห้าค่ะห้าสามสามห้าห้าแปดแปดห้านะคะทุกคนค่ะประมาณนี้พี่น้อง มัก กะตามค่ะพี่น้องค่ะบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะสถิติมีเข่ามีหลุดพี่น้องบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะก็คือเป็นการจับคู่ระหว่าง ตัวเด่นรอบเช้าตัวเด่นรอบบ่ายนะคะสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันพี่น้องมีเขามีหลุดทุกมือบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องจับคู่ไม่ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ